สวัสดีค่ะ หมอพลอยค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกแผนกกุมารเวชกรรมนะคะ และตอนนี้เรายืนอยู่ที่ห้องตรวจโรคภูมิแพ้ค่ะ โดยภายในห้องจะมียาและอุปกรณ์การพ่นยาไว้สาธิตการพ่นยาแก่ผู้ป่วยโรคหอบหืด อุปกรณ์จะมีอะไรกันบ้าง ตามเข้ามาดูเลยค่ะ โรคหอบหืดเกิดจากการหดตัวของหลอดลม มักเกิดภายหลังจากได้รับปัจจัยกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อ หรือได้รับสารก่อภูมิแพ้ และที่พบในเด็กไทยนะคะ ได้แก่พวกไรฝุ่น รังแคสัตว์ รังแคสัตว์นั้นก็หมายถึงขน หรือน้ำลายของหมาแมวนั่นเองค่ะ ทำให้ผู้ป่วยเด็กมีอาการหายใจหอบเหนื่อยได้ หากปล่อยไว้เป็นเวลานาน ผู้ป่วยจะมีอาการหายใจเหนื่อยมาก และมีภาวะพร่องออกซิเจน ซึ่งเป็นอันตรายได้ค่ะ โดยยาพ่นเราจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ชนิดที่หนึ่ง เรียกว่ายาควบคุมอาการหรือ controller ยาชนิดนี้จำเป็นต้องใช้เป็นประจำทุกวันเพื่อควบคุมอาการไม่ให้มีอาการหอบหืดกำเริบค่ะ ชนิดที่สอง ยาบรรเทาอาการหรือยาฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้เมื่อผู้ป่วยมีอาการหอบหืดเพื่อบรรเทาอาการค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยโรคหอบหืดจำเป็นจะต้องมียาทั้งสองชนิดนี้ติดบ้านค่ะ โดยยาพ่นชนิดนี้เรียกว่ายาพ่นแบบฝอยละออง ซึ่งจะมีลักษณะยาดังนี้ค่ะ ดังนั้นเพื่อให้ได้การพ่นยาที่มีประสิทธิภาพ เราจะใช้ร่วมกับกระบอกพ่นยา โดยกระบอกพ่นยาคืออุปกรณ์ที่จะต่อกับหลอดยาพ่นก่อนที่จะใช้กับผู้ป่วยนะคะ โดยที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ของเราจะมีอยู่สองชนิดค่ะ ชนิดแรก เรียกว่ากระบอกพ่นยาที่ยังไม่มีเว้านะคะ หรือเรียกว่าโคน spacer ชนิดที่สองเป็นกระบอกพ่นยาชนิดที่มีเว้าค่ะ จะมีรูปทรงเป็นกระบอก และมีหน้ากากที่ครอบกับปากและจมูกของผู้ป่วยค่ะ สำหรับขั้นตอนการพ่นยาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าสาค่ะ วันนี้นะคะเรามาจะแนะนำขั้นตอนการพ่นยาร่วมกับกระบอกพ่นยาค่ะ วันนี้เราจะมีนักแสดงตัวน้อยนะคะ มาร่วมสาธิตการพ่นยากับเราค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องลูกว่าค่ะ
อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะพ่นยาค่ะ เราจะต้องตรวจสอบวันหมดอายุก่อนนะคะ ว่ายาของเราหมดอายุหรือยังค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการพ่นยานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราจับ ขวดยาในแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เขย่าสิบครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปิดฝาขวดยา แล้วก็มาต่อ ออกมาลักษณะนี้นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นการใช้ครั้งแรกค่ะ เราก็ต้องกดยาก่อนนะคะ ห้าถึงสิบ ครั้งเพื่อเคลือบกระบอกพ่นยาค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ เราครอบหน้ากากกระบอกพ่นยาให้แนบสนิทคลุมตั้งแต่จมูกถึงปากแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พ่นยาค่ะ กดลงมาหนึ่งครั้งให้มีละอองฝอยเข้าไปในกระบอกนะคะ แล้วก็ให้คนไข้หายใจตามปกติค่ะ เก่งมากค่ะ เราจะสังเกตนะคะ การหายใจได้จากหนึ่งนะคะ ลักษณะการหายใจนับการหายใจของคนไข้ค่ะ อันที่สองก็คือการเคลื่อนไหวของทรวงอกขณะหายใจเข้าออกนะคะ และอันที่สามที่เราสังเกตได้ก็คือเว้าค่ะ การขยับของเว้านะคะ กรณีที่ต้องพ่นยาเดิมซ้ำมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากทำครบขั้นตอนที่หนึ่งถึงขั้นตอนที่ห้าแล้วค่ะ ให้รอ สามสิบถึงหกสิบ วินาที แล้วค่อยทำซ้ำตามขั้นตอนเดิมอีกครั้งนะคะ สำหรับกระบอกพ่นยานี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งยาที่ควบคุมอาการ และก็บรรเทาอาการค่ะ กรณีเป็นยาพ่นควบคุมอาการนะคะ จะมีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ค่ะ หลังจากพ่นยาแล้วนะคะ เราควรที่จะล้างหรือว่าเช็ดบริเวณที่ครอบพ่นยานะคะ เป็นบริเวณที่จมูกหรือปากแบบนี้นะคะ ควรจะเก็บหลอดยานะคะ ไว้ที่อุณหภูมิห้อง แล้วก็หลีกเลี่ยงความชื้นค่ะ วิธีการล้างกระบอกพ่นยานะคะ กระบอกพ่นยาค่ะ ควรล้างทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง หรือกรณีที่มีการเปื้อนเปื้อนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็แกะกระบอกพ่นยาออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใส่ในกระมัง กระมังนี้เราจะผสมน้ำค่ะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ต่อน้ำยาล้างจาน หนึ่งถึงสอง หยด หรือน้ำสบู่ก็ได้ค่ะ และวิธีการที่ทำความสะอาดนะคะ กระบอกพ่นยาเราจะไม่เช็ดถูนะคะ เพราะถ้าเราเช็ดถูแล้วก็จะทำให้เกิดริ้วรอยขีดข่วนได้ค่ะ มันจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่าย เมื่อเราล้างแกว่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้กระบอกพ่นยาที่สะอาดแบบนี้ไหมคะ
หากเราใช้ยาอย่างถูกวิธี โรคหอบหืดก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
บ๊ายบาย